เกมนี้นะครับผมก็ได้สุ่ม rank ไปเจออันดับ 3 ของเซิร์ฟนะครับ แต่เสียดายตรงที่ผมบันทึกไว้ไม่ทันนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ดูหน้า ranking ของเขานะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าทีมเขาชื่อว่าอะไรนะ โอเค อันนี้ก็เป็นทีมของเรานะครับ มาดูทีมของเขาแล้วกัน เป็นแผนหน้าคู่เหมือนกันนะครับ นักเตะก็โอเคเอาเรื่องอยู่นะครับ เอาแล้วไงเกมนี้มาดูกันว่าผมจะโดนยิงกี่ลูก เจอผู้เล่นระดับ top ๆของเกมก็อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับ แต่ก็ พยายามอย่าตื่นเต้นมากนะ เดี๋ยวเล่นไม่ออกนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นในช่วงของซีซั่นนี้เองนะครับ อาจจะมีเข้าไปเปิดเอานักเตะบ้างนะครับ ตัวที่เป็นตัวเก่งๆที่เข้ามานะครับ พวกแกเรตเบล เชเชนโก้อะไรต่างๆนะครับ อันนั้นก็ หมดมาเยอะอยู่นะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวมาจริงจังซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามหาเวลาลงคลิปนะครับ ไปครับเกมเริ่ม ลูกเขี่ยหรือเปล่าเนี่ย ไปเลยครับ ตุลาม มาเฮ้ยโอ้โหหน่วงหน่วง เบิร์เข้าไปวันทูมงโอ้โหกุลิตวิ่งเข้ามา อึ๊บโอเคยิง <laughs> โอ้โหมีดวงเฉยครับช็อตนี้ คือนำก่อนแล้วครับ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ จะโดนลูกเขี่ยหรือเปล่า โอเคสวยตัดมาได้ครับ ขวาไป เนเวตลงมาล่าง เฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้โห เจอตุลามเขานะครับเข้าบอลดีจัดเลยนะตัวเนี้ย โอ้โหไม่ได้ครับ ในช่องนี้โอ้โหเอาไม่ได้ชิบหายแล้วพาตินี่ โอ้โหจะกดหลอนม่วงเลย ไปคือเกมมาใหม่ครับ โอ้โห เล่นยากไปหน่อยนะครับ เฮ้ย เข้าโอเค ยกไปเฮ้ยโอ้โหยกช้าเกิน ชิบหายแล้วเข้าทางเขา โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้ ไม่มีตัวปิดไว้นะครับแล้วเข้าจ่ายมาตัวที่อยู่ลึกด้วยอ่ะ จุดเปลี่ยนเมื่อกี้มันอยู่ตรงที่ประตูผมเตะช้า กว่าจะง้างเตะได้นะครับ โดนเลย หาช่องหน่อย เรียบร้อยโอ้โหมัวแต่ดูตัวอื่นนะครับ แล้วมาแล้วใครว่าซีดอฟเหรอเปิดเข้ามาแล้วฟันในหม่งเชียร์ได้ครับ แล้วยังเป็นบอลของเขาอยู่ เข้าโอเค ไปสวนกลับช็อตนี้ มา วิ่งไปวิ่งไป โอเคได้อยู่ครับ กูลิตไปแล้วมงชงโอ้โห ได้อยู่ครับ ขอตักคูต้า ยัดมากลางแล้วเน็ตเวทเน็ตเวท โอ้โห จ่ายไม่ได้เลย <laughs> แล้วเขาสวนมาช็อตนี้ฟันได้เอาอยู่ครับผม ไปไปตุลาม เอเซ่เข้ากลางมาแล้วเบิร์นเข้าใน โอ้โหจ่ายไม่ได้ว่ะ ถ้าช็อตเมื่อกี้จ่ายได้นะ มีโอกาสเลยนะเมื่อกี้อ่ะ แล้วกลางเขาแน่นด้วยครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย บัตไลลูมินิเก้โอ้โห เกือบโดนว่ะ นี่นะครับอันตรายของ คนที่ได้ยิงเก่งนะเขาจะแบบเผลอแทงช่องมาอย่างนี้นะ บางทีเราก็แบบว่าไม่อาจจะคิดว่าเขาจ่ายมานะครับ แต่จังหวะที่เขาจ่ายกับนักเตะวิ่งออกตัวมันเหมาะเจาะนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ เต็มหัวเลย โดนขึ้นนำแล้วครับทุกคน มามามา ต้องไว้ว่าเน้นกว่านี้หน่อยนะครับ โอ้โหแล้วจ่ายติด สวยเวลา เข้าในไปก่อน ทำชิ่งโอ้โห ยังดักไว้ได้อยู่หรอ สวย ไปไปคือมาใหม่ครับ วิ่ง ไม่ทะลุเลย สวยเป็นบอลของเราอยู่นะครับ ฮาซา วิ่งไปวิ่งไป กุลิตเข้ากลางมา เน็ตเวท
Two added minutes has been indicated.
ยิงเอ้ยโอ้โหสวยสวยสวย มันไม่ยิงแบบจังหวะแรกเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าจะ first shot นะครับแต่ยังได้อยู่ แต่เสมอได้แล้วครับ อย่าโดนลูกเขียวก็พอ มาแล้วมาแล้ว ประคองไว้ประคองไว้เอ้ย เคลียร์เฮ้ยโอ้โห กระโดดถีบเลยเหรอ โอเคหมดเวลาครับผม โอ้ช็อตเมื่อกี้ผมนึกว่าจะโดนเลยนะ ช็อตกระโดดถีบนะครับสุดจัดเลย มาทุกท่าเลยนะครับ แกเดเบลว่ะไปเลย
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
super sub นะครับ ไอ้ฟามิซา ก้านี่ว่ะโอ้ โหผมนึกว่าใครแบ็กซ้ายเขา เป็นตัว standard ด้วยนะครับมันไม่ได้แบ็กซ้ายได้ด้วยหรอ ปกติมันยืนแบ็ก ขวานะตัวเนี้ย
Substitution for Japan,
น่าจะเพิ่มตำแหน่งเอานะครับ
number 20, Platini.
แต่ตึงอยู่นะตัวเนี้ยเข้าบอลดีเลย
Coming on to replace him is number 8,
ไปวิ่งไป
Griezmann.
เพื่อน
Substitution.
โอ้โหติด เราได้ทุ่มอยู่นะครับ ลักไก่ไป กลางมา โอ้โหไม่ทะลุเฉยแต่ว่ายังแดงยังไม่ได้ กูลิตกูลิตโอ้โหจะม้วนรอตัวเติมนะครับ แล้วเขาสวนมาช็อตนี้ฟานได โอเค แค่เห็นฟานไดก็อุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับ มาช็อตนี้เป็นผมบ้าง แกเรเบลขวาเติมมาแล้วเอเซ่ สวยกูริตโอ้โหเมื่อกี้ ผมจะกด double touch นะแต่ว่ากดไม่ติดนะครับ โหเสียดายเลยช็อตเมื่อกี้ถ้า double touch หลบมาได้นะอาจจะเป็นประตูได้เลยนะครับ มาเตะมุมแกเรเบลอยู่ไหน อยู่นี่มาครับ เท้าซ้ายเปิดโค้งเข้าไป โมงช็อตนี้โอ้โห ไม่ได้ขึ้นนำอีกรอบทุกคน เมื่อกี้น่าจะเป็นประตูนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เวลายังเหลือเยอะนะครับยังมีโอกาสแบบว่า มีประตูเกิดขึ้นอีกนะครับ ไม่ผมก็เขาอ่ะ โอ้แล้วกูเดตวิ่งลง เอามากลางมาครับ เนเวตดึงกลับมาอุ้ยโดนจิ้ม ชิบหายแล้ว อันตรายเลยนะครับ
The attendance for this match was 71,550.
พยายามดึงตัวมาปิดไว้ เฮ้ยกลางกลาง เอาฟันได้โอเคได้อยู่ป่ะ เอาละครับเราสวนมาแล้วทีนี้กุลิต โอ้โห ไม่ผ่านมาที่นี่ เฮ้ยโอ้โหตัดไม่ได้ ไป ช่องนี้โห แค่นิดเดียวจริงๆนะเมื่อกี้ อ่ะดักไว้ได้เหมือนกัน เบิร์นไป เอเซ่มาโอ้โหจ่ายให้ใครลูกพี่ <laughs> ไม่มีใครเลยเมื่อกี้วิ่งมาไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลุดเฉย เอื้อโอ้โห เผลอแทงช่องกันนี่ว่า <laughs> ไม่คิดว่าจะจ่ายมาด้วยนะเมื่อกี้ สุดเกินครับปรบมือให้เลยช็อตเนี้ย คิดไม่ทันคิดไม่ทัน เกมนี้ขอแค่เสมอก็พอนะ ถ้าคิดจะเอาชนะมันคงยากไปนะครับ ขอลูกตีเสมอมาเร็วๆก็พอนะในระยะนี้ มา โหคงยาก คงยากถ้าผมเล่นอย่างนี้คงยากนะครับเรามาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โหนึกว่าเขาจะจ่ายมา สวยมานี่ ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน แม่นซะด้วยครับ ช่องนี้สวย มา กลางมา โอ้โห จ่ายให้เขาเฉย อะไรวะเนี่ย ตูราม โอเคยังแข็งอยู่นะครับ มา รอจังหวะช่องเปิดแค่นั้นเอง เบิร์นไป วันทูดิ ปั่นลูกนี้ โอเค เอาแล้วตีเสมอได้แล้วครับทุกคน นาทีที่ 80 กว่าด้วยนะครับ สกอร์นี้ก็พอใจแล้วอ่ะ อย่าโดนลูกเขี่ยก็พอ โอเคครับ มาใกล้ๆ โอ้โห ไม่ทะลุอ่ะ ตามเลยอย่างนี้ เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ อาจืบสวย ไป สวนกลับ
There will be 3 minutes added time.
โอเค แทงไป กูลิต จ่ายมาแล้วยิง โอเคโอ้โห นาทีบาปครับ โอ้โห ขึ้นนำเฉยนะครับ 4-3 นะ <laughs> มาได้ไงครับเนี่ย โอ้โห แล้วคู่แข่งน่าจะกดออกจากเกมไปแล้วนะเนี่ย ดูดิครับ นักเตะขยับไม่ได้เลย สวยครับ โอ้โห มายิงนาทีบาปเฉยนะ ตอนแรกคิดว่าจะเอาเสมอก็พอนะ แต่ว่าจังหวะเรามันได้อะนะครับ ฮะ ending match เฉย เอ้า เขากดออกจากเกมแล้วน่ะ โอ้โห เกมอะไรวะเนี่ย เป็น ending match เฉยนะครับ จบเกมเฉยเลย งงเลยครับทีนี้ เป็นโมฆะเฉยนะครับ โอ้ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูทีมเขานะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันดับ เนี่ย อดีตอันดับ1ของเซิร์ฟเลยนะครับ ปัจจุบันเขาอยู่อันดับ3นะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ในหน้าจับคู่อะ แต่ว่าผมอัดไว้ไม่ทันนะครับ เนี่ยทีมเขาอะ อะไรวะ เป็นโมฆะเฉย ผมน่าจะได้แต้มนะเมื่อกี้อะ แต่ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เสียเวลาหมดเลยทุกคน อุตส่าห์แบบว่า ตั้งใจเล่นนะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูอันดับแรงค์ของเขานะครับ เนี่ยอันดับที่3นะครับ ชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห เนี่ยคนนี้เลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่เกมหรือเป็นที่อะไรนะ แต่ที่แน่ๆไม่เกี่ยวกับเน็ตผมแน่นอนนะ โอ้ จบเลยอย่างนี้ โอเค พอๆครับทุกคน ไปไป <laughs> แยกย้ายแยกย้าย ไม่ได้อะไรเลย